สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคน มื้อนี้น้องนัทมาหลิ้นนำน้องเมฆเด้อจ้าพี่น้อง อะก้อย แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดกิน แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย นัทมาหลิ้นนำเพิ่น โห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  หลิ้นว่าสั่นโห อาจะเอใช้คนหล่อนะมาเบิ่งดู คนหล่อหัวโหลนอะ คนหล่อหัวโหลนว่ะไอ้บ่ คนหัวโหลนนี่นะพี่น้องเอ้ยโห คนหล่อหัวโหลนวะอันนี้พลิก32หอบวะอันนี้วะคนหล่อหัวโหลนวะ อะตุยดุยตุยดุย อะตุยดุยตุยดุยคนหล่อหัวโหลนวะนี่ โอ้ มาหลินน้ำเปิ้นพี่น้อง คนหล่อหัวโหลนบ่ อะจะเอ เฮนัดอุ้มบ่เฮนัดอุ้มบ่ แล้วมาหน่อยเฮนัดอุ้มบ่ เฮนัดอุ้มบ่ โหพลิก32หอบพูนะ โห ไอ้ใจดีโหโห ดื้อขนาดมานี่ ใส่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  จ้า จะเอ จะเอ เอเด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  เดเดเด จะเอ จะเอ จ้า ใช่ใช่บักไอายคนหล่อยิ้มดีกว่านี่เลยก็อีคิวน้อยนี่นะ น่าหลินของเอ่ยพุ่นได้พี่น้อง ตึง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  กิ้ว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  มาแล้ว อะจึงจึงจึงนะจะจึงจึงจะจึงจึง เดี๋ยวมึงไปไหนเดี๋ยวมึง สบายดีจ้าป้าลุงสบายดีจ้าป้าลุงไอ้นี่อาบน้ำแล้วอะ ไอ้แม่คะก็อาบน้ำแล้ว หอมแห้งอะไร วะ หอมแห้งอะไร วะไอ้วะ อะจื๋อ อะจื๋อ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 เห็นไหม หอมแห้งอะไร อะไรจะได้เยอะวะไอ้วะ ตึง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 เนอะ เอ้า เอ้าเอ้า ตึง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  ตึงหัวเลย เห็นไหม เห็นไหมดึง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  ดึงดึงดึง ฮัน เขาเลยเด้ อ่ะเดี๋ยวนะดึงดึงนะดึงดึงดึง ดึง อัน เย้ เย้ ว้ายคนหล่อหลีนะ มาเอ่ยเอา มันน่ะ เอามันไหน ฮัลโหลบ่ดีบ่ ฮัลโหลสิ้นป้าบ่ ปูดปูดปูด ปูดปูด อ้าวอ้าว นั่น ปูดผีน้ำลายปู ปู ปู เอาเลยเอาเลย ไปอ่ะมือดู มือดูไปอ่ะ อ่ะมืออ่ะ น้ำปูดน้ำลายนั่นนี่ เอาเบิ้งเนี่ยเอาเบิ้งอ่ะ เอา ไว้ นี่นะ นี่นะ หืม อายาเอ เน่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  ใช่ใช่ใช่บุงนู้ บุงนู้น่ะหูบ่ คนหูบ่ คนหูอันนี้ เขาเรียกอะไรเหรอเขาเรียกคนหูเหรอ อ้าว จะเอ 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 เห็นไหม ไอ้หัวเมืองเลย จับยัง อย่าคาดหัวเอาคาด อ้าว อาจะเอ อาจะเอ เห็นไหม อะก้อย จับกล้องบ่ จับกล้องบ่ เอ้ย พูดพูดพูด พูดพูดนะเอื้อยเพิ่นหาอาบน้ำแล้วพี่น้อง อะก้อยเจ็บเจ็บ พูดน่ะอันนี้หมายคิวน้อยว่านี่บ่ เอ้าเอ้าเอ้าอาบมาหลิดนำแม่เฒ่าน้อยเรียบร้อยพี่น้อง
เด้ทองอาบน้ำได้มาทองเออเฮ็ดนั่นนี่แม่ อาบน้ำอาบในนั่น
เท้าหาเบิดแต่บ่ทอง
ไม่ได้ไข่รีบ
เราแต่ใครรีบ
แล้วจะใครรีบบ่เออ ถ้าสั่งหว่าน้องทองมาหยอกน้องเลย โอ้ยโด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 ยหลาน เป็นไอ้สังนะเป็นไอ้สัง
สบายดีจ้าป้าลุง
อ่ะพูดน้ำลาย
อยู่ห้องหาหายแล้วจะเอาออกมาหลินพี่
บ่ น้องคือหายน้องเป็นหยัง
บ่ฮู้น้องอยากออกมาหลินนาง แม่เพิ่นอาบน้ำ
มาหยอกพี่มาหยอกพี่น้องท้องมาหยอกน้อง
เฮ้ ย สามคนนี่คนละสีเลย น้องเบกนี่นะคะคุณหมู
เอาเบาเนี่ยเบา อันนี้หยอกน้องหยอกน้องเนี่ยไอ้เจ้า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  ไอ้เจ้าเจ้างอแง
เหนื่อย
อันนี้ เก๊กหยอกน้องหยอกน้องท้อง
อยากน้อง
อันนี้
ตาเอ บาย ไอตาเอ หะ
เริ่มออแอได้นอนน่ะ เนาะ น้องนัดเนาะน้องเริ่มออแอเลยเนาะ
แม่ มือนามาห้องแม่แม่ได้ไหม
บ่
แม่อะแม่อะแม่อะไร
อันนี้ได้อยากเดียว
อะไร
เอาก็คนหล่อข่อยเอามาคนหล่อ
อยากดองเหรอ
โอ้ยบักหลาโอ้ยแพงแพงเก็บได้ลูก
โอ้
โอ้ยโอ้ย
อยากเห็ด
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า หัวตอดกอกกอกไป เอาฉังหวา
อยากดองเหรอ
ดึงผมได้ดึงผมได้น้องนั่น
อย่าดึงนะ
เอออยากดอง
โอ้อยากดองเอา ดองเลยเอาดองเลย เสียงเล็กน้อยเสียงน้อยเสียงเล็กน้อยอ้าวชัด เห็นว่าทองเห็นว่าอ้าวอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อันนี้ดึงดอกไม้ให้จับเลยจับ
เธออยากจะลงมาอีก
หัวยิ้มเนี่ยนะ
หากอาบน้ำแล้วแม่เพิ่นให้กินนมเรียบร้อย
อาบน้ำเลยบ่เนี่ย
อาบแล้วนะ
บักลาอาบน้ำเลยบ่
บักหลาอาบน้ำเรียบร้อย
อาบน้ำเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยตาเมฆเอาหนาตาเมฆเอาหนา
ว้าย จะเอ๋
โอ้ โอ้ ดูแพงไปไปยืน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 
แหม
พายืนก่อน เบิ่งไฟเลยนะเลย
ว้ายเพิ่นอยากเบิ่งไฟพุ่นนะ เออโทรยิ้มแม่
ได้ยิ้มมา
เออ
อ้ายเบิ่งไฟเลยยิ้มเว้ย
เออยิ้ม <laughs> ไอ้มักเบิ่งไฟบ่ไอ้ ให้มักเบิ่งไฟบ่
มาหยอกน้องในท้อง
เพิ่นได้จับแล้วเพิ่นยิ้ม
มันเย็นเลยจ้ะ
เย็น
น้อยเย็นจ้ะ
ตายนี่บ่
ไอ้เจ้า โอ้ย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 จ้าโอ้ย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  ดี น้องเมฆดีใจแปลกอะไร
เฮ้ย
ตัวแห้งอะไรปุ่นปั่นปุ่นปั่นน้องนัด
เอ้ ยไอ้จับนี่ นี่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  นี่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 
มาพี่ทั้งพี่ทองทอง
นี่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 
ยื่นพี่
นี่ๆๆๆๆจับเบิ่งเด้อ
เพิ่นเย็นเพิ่นเย็นเพิ่นเย็นอ่ะ
เออ
บางทีนี่อ้วกอ้วกอ้วกเนาะ
เพิ่นจับเบิ่ง
บักหลาคือเป็นอะไรหรอก
หลากหลายแฮง
คือแห้งครับ
จะเอ๋จะเอ๋
ใจ อ้าว
ยิ้มไวๆยิ้มไวๆจังไหนก็ย่างได้ค่ะเออจังไหนก็คานได้แล้วก็ย่างได้แล้วมันนี่ เฮ้ยเพิ่น